เป็นการ ทัวร์
อ้ายจะอ้ายยังไม่กดอัด
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เดินทาง มาทัวร์นะครับ แถวทะเลน้อยก็เลยข้ามฟากมา อีกฝั่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาแล้วก็ขึ้นสะพานเฉลิมพระเกียรติ ชาวบ้านส่วนมากก็จะคุ้นเคยใน ชื่อของ อะไรนะสะพาน
เอกชัย
เอกชัยนะครับ ชื่อจริงก็สะพานเฉลิมพระเกียรติเราก็จะมาวัดกันว่าอาจาก จุดเริ่มต้นนี้ไปถึง จุดสิ้นสุดจะสักกี่กิโลนะครับ เรามาพิสูจน์กัน สองฝากฝั่ง สองฝากฝั่งก็สวยงามมากนะฮะบรรยากาศ เดี๋ยว กดได้ด้วยกดได้ด้วยถ่ายภาพได้ด้วย สองฝากฝั่งก็จะเป็น น้ำจืด
ทะเลน้ำจืด
อาจจะมองเห็นแวบๆนิดนึงก็จะมี ควายน้ำนะฮะเดี๋ยวจะหาที่ทำเลเหมาะๆถ่ายให้ดูนิดนึง อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับที่อยู่บริเวณสะพานบนสะพาน เฉลิมพระเกียรตินะ สวยงามมาก น่าจะสักภาพสองภาพนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ไลฟ์ครับเป็น ใช้วิดีโอธรรมดา เพื่อให้ได้คุณภาพของภาพที่ชัดแจ่มนะครับ ข้างหน้านู้นก็จะเป็นจังหวัดพัทลุง นะครับมองเห็นภูเขา บรรยากาศสวยงามมาก นานๆผ่านมาก็มาชมได้เนาะ
กุญแจธรรมดาเนี่ยมันมีอะไร เก๋
ของสายเรือกุญแจของกระเป๋า
ๆเออ
อันนี้พาทีมงานจาก นครนายก จาก สกลนครจากยโสธรครับที่ หลงพัดถิ่นมาอยู่แดนใต้นะครับแถวสตูลแถวพัทลุง มาดู สะพานเฉลิมพระเกียรติดูทะเลน้อย ในช่วงบ่ายๆนะครับอากาศก็ ดีมากนะ สวยบรรยากาศก็สวย
แวะจุดชมวิวไหม
เดี๋ยวหาจุดชมใกล้หรือยังเอ่ย
เนี่ยอยู่ขวามือ
ตอนนี้เนาะ ครับเราจะแอบนิดนึงนะครับ นิดนึง
คุณราคาขายได้ใจมากเลยนะครับบอกปุ๊บจอดปั๊บเลยนะครับ
เพื่อที่จะ แอบชมดูนะครับเดี๋ยวชมด้วยกันนะครับเป็น บรรยากาศนะครับบริเวณด้านนอก อันนี้จะเป็นฝั่งที่จะข้ามไป จังหวัดพัทลุงนะครับ
โอ้สวยสวยสวย ตรงนี้สวยมากเลย แจ่มมากค่ะสีแจ่ม ขอด้วยขอด้วยตรงนี้แจ่ม
ก็จะมี
ได้ได้
ไปเอารถมา
ทางโน้นก็จะเป็น เรามาฝั่งนี้หนึ่งนะรถมันเยอะนะครับรถเยอะ รถเยอะรถเยอะทางโน้นก็จะเป็นควายครับ ควายปลัก เรามองเห็นไกลๆนู้นนะครับตรงโน้นตรงโน้นไหนล่ะ ตรงโน้นนะครับ เห็นไหมครับบริเวณนั้นนะครับจะเป็นควาย ที่ อยู่ในน้ำนะครับ มันก็จะหากินหญ้า ตามอย่างนี้แหละ ทีนี้ อย่างเช่นพอหากินหญ้ามดกินหญ้าเนี่ยครับ กินหญ้าแถวแถวชายน้ำหมดแล้วเนี่ย มันก็จะลงมดไปกิน ในน้ำที่มันเป็นน้ำตื้นเขินทางโน้น แล้วก็ข้างใต้ก็จะมีแหนนะครับ ประเภทแหนเห็นไหม เห็นแหนประมาณนี้นะครับเห็นพวกแหน มันก็จะมดกิน ก็เลยเรียกว่า เป็นควายน้ำมันอาศัยอยู่ตามเนี่ย อาศัยอยู่ตามน้ำนะครับ นี่เป็นฝูงนะครับอันนี้เป็นร้อย 200ตัวนะครับเห็นดำ แต่ถ้าเต็มที่นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เรียกว่า เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็น เหลือแต่หัวนะครับเพราะว่ามันจะลอยคอ ครับ นั่นคือ ทางนู้นก็เยอะนะครับมองเห็นไกลๆ นู้นนะครับ เนาะ ก็เป็นฝูงควายเหมือนกันเห็นดำๆเลยนั่นก็จะเป็นทะเล ทะเลน้ำจืดนะฮะ เลยนะครับ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นฝั่งอำเภอระโนดนะครับจังหวัดสงขลา ครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น ของ จังหวัดพัทลุงนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับที่ดูแล้วสวยงามเดินทางต่อหลังจากที่ได้ ลงไป ชม
One day trip ที่คุ้มค่ามาก
บรรยากาศข้างล่างแล้วก็สองฝั่งนี้ก็จะมี ฝูงควายเต็มเลยนะฮะฝูงควายเขาเรียกว่าควายน้ำสาเหตุที่ว่าเป็นควายน้ำเพราะมันหากินอยู่ตามผิวน้ำแล้วถ้า พื้นผิว มีอาหารไม่เยอะมันก็จะมุดลงไปกินพวกแหน ตอนเด็กก็ได้ขึ้นไปนั่งขี่ควายอยู่ มดน้ำนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นสะพานเรายังอยู่บนสะพานอยู่นะครับตอนนี้ แต่เท่าที่สังเกต ยังหาโรงนาที่เป็นที่ให้ควายหลบซ่อนยังไม่เจอนะครับ ไม่รู้มันจะเดินที่ไหน ก็น่าจะมีหรอกนะ ครับ อันนี้กำลังขึ้นสะพาน แถวนี้ก็มีนาคด้วยนะมีนาคเล็บ สะพานไปนะครับเห็นว่าความยาววัน7 กิโลเมตรเรามาพิสูจน์กันว่ามัน จริงแท้เท่าไหร่นะครับตอนนี้มาแล้ว2-3 กิโลนะครับ แต่ว่า ผิว จราจร ก็ปกติดีนะครับดูแล้วปลอดภัยมีทำเป็นแบ่งเลนให้สำหรับรถจักรยาน ใช้สำหรับปั่นด้วยนะสองฝากฝั่ง แล้วก็มีให้นักท่องเที่ยวได้ มีจุดพักรถชมวิวนะครับเพื่อลดความเสี่ยงลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุนะครับอาจจะมีเป็นช่วงๆสองฝั่ง จอดได้ราวสัก5 คัน ต่อจุดนะครับ ก็จะมีหลายๆจุด แบ่งเป็นช่วงๆ ตัวนี้เข้าโค้ง เอ็นฝั่งหนึ่ง ตอนนี้มุ่งหน้าไปทาง จังหวัดพัทลุงครับ เมื่อกี้จะเป็นชายน้ำค่อนข้างเยอะ แต่บริเวณนี้จะยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับฝั่งซ้ายก็จะมีที่จอดรถนะครับให้ นักท่องเที่ยวได้ จอดรถชมวิวนะครับได้ประมาณ5 คันขึ้น มีทั้งควาย ดำ แล้วก็ควายเผือก ถ้าบางพื้นที่ก็เรียกว่าควายดอนนะครับ
ค่อยหน่อย
ควายดอนควายดอนควายดอนนี้แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็น สมัยก่อนเขาก็จะบอกว่ามันเป็น มันผิดแผกไปจากเผ่าพันธุ์ เขาก็จะไม่ค่อยชอบกันแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยเขาเริ่มมีการอนุรักษ์ บางตัวมีมูลค่าเป็นล้าน2 ล้านนะครับ อันนี้ก็ ใกล้จะสิ้นสุดสะพานแล้วนะครับ เราก็จะพิสูจน์กันว่าจริงเท็จไหม ที่ว่าสะพานยาวกี่กิโลนะครับ อันนี้เราวัดจาก ตัวสะพานจนถึง สิ้นสุดตัวสะพานตรงนี้นะครับทางขึ้น สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นระยะทางอยู่ที่5 กิโลนะครับ5 กิโล100 เมตรนะฮะ อันนี้ชัดเจนอันนี้ก็ถ้าไม่เจอควายจริงๆนะครับเนี่ย ฝั่งซ้ายก็มีนะครับเห็นละ บัฟฟาโล นะครับเขาทำเป็นรูปปั้นไว้ให้ดูนะ โอเคนะครับก็ ทริปนี้นะครับเป็นสั้นๆ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่แวะชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe บั้งไฟ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ